ติดเป็นปั๊มเดน ปั๊มน้ำชูดขึ้นไปด้านบนสำหรับใครที่ ติด แอร์ที่บ้านแล้วไม่มีทางเดินท่อน้ำทิ้งเราก็เลือกใช้เป็นปั๊มชูดน้ำขึ้นไปบนฝ้านะครับ ส่วนช่องฝ้าก็ต้องมีทางขึ้นฝ้าด้วย เพื่อเราจะเดินท่อน้ำทิ้งชูดขึ้นไปข้างบน แล้วก็เอาไปลงตำแหน่งที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็อันนี้เป็น งานติดตั้ง ครับ ส่วนการเลือกตำแหน่งติดตั้งก็ แล้วแต่สะดวกนะครับ ก็ให้ดีก็ติดด้านกว้างของห้อง แล้วก็ส่งลมเย็นไปด้านยาวครับ ส่วนการโฟลมคอยเย็นก็ต้องเว้นระยะจากฝ้าไว้ สวัสดีครับ ผมช่างบอย KonTamAir วันนี้เราจะมาติดแอร์ Gree Fairy 2 รุ่นนะครับ เป็นรุ่น 12,000 BTU กับรุ่น 24,000 BTU นะครับ ก็เป็น Gree Fairy Gree Fairy นะครับ ก็เป็นตัวนี้เป็นตัวใหม่หน้าสวยเป็นสีขาวนะครับ ด้านข้างโค้งมนแล้วก็มีขอบที่เป็นสีเงินสวยงามครับ ก็สะดุดตาช่างบอยเลยครับ ส่วนคอยล์ร้อนของรุ่น 24,000 ก็จะเป็นขนาดเล็กลงนะครับ ก็มีขนาดที่เล็กลงกว่าตัวรุ่น Amber รุ่นเก่าที่เป็นขนาดใหญ่นะครับ ก็จะทำงานยากไม่สะดวก ส่วนตัวคอยล์เย็นก็จะมีขนาดใหญ่ครับ ประมาณเมตรหนึ่งครับ ก็ส่งลมแรงลมไกล วันนี้จะมาติดห้องขนาดประมาณ4 คูณ 5ครับผม ก็ใช้เป็นตัว 24,000 BTU ข้อดีของ 24,000 BTU Inverter ถ้าเกิดติดห้องขนาดที่เล็กกว่าก็จะเย็นเร็วนะครับ ส่วนเรื่องการกินไฟก็จะประหยัดไฟ เพราะว่าห้องเย็นปุ๊บก็จะลดรอบการทำงานของคอมเพรสเซอร์ลงครับแอร์อินเวอร์เตอร์ก็สามารถ speed รอบสูง ลดรอบแล้วก็รอบกลางได้ทำให้ถ้าเกิดเราเลือกใช้ที่แอร์ขนาดใหญ่กว่า ก็จึงไม่มีผลเสียในเรื่องของความเย็นเย็นๆหนาวๆหรือว่าการที่กินไฟมากกว่าปกติที่เลือกรุ่นธรรมดานะครับ ก็แนะนำเป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะ ส่วนคอยล์ร้อน 2 รุ่นกับแผงคอยล์เย็น ก็จะเป็นสารเคลือบ blue fin นะครับ แต่ว่ารุ่น 24,000 BTU ของ Gree Fairy ไม่มีสารเคลือบ blue fin นะครับ เป็นสารชนิดอื่นกับรุ่น 09 นะที่ติดมาก็เป็นรุ่น 12,000 BTU ที่ยืนยันว่าเป็นสารเคลือบ blue fin ด้านหลังนะครับ ส่วนการติดตั้งวันนี้เราจะติดตั้งตำแหน่งข้างบน ซึ่งห้องข้างบนจะไม่มี ทางเดินท่อน้ำทิ้งท่อซ้ายก็ เป็นหน้าบ้านขวาก็ออกไปก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ เราจะติดเป็นปั๊มเดน ปั๊มน้ำชูดขึ้นไปด้านบนสำหรับใครที่ติด แอร์ที่บ้านแล้วไม่มีทางเดินท่อน้ำทิ้ง เราก็เลือกใช้เป็นปั๊มชูดน้ำขึ้นไปบนฝ้านะครับ ส่วนช่องฝ้าก็ต้องมีทางขึ้นฝ้าด้วย เพื่อเราจะเดินท่อน้ำทิ้งชูดขึ้นไปข้างบน แล้วก็เอาไปลงตำแหน่งที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็อันนี้เป็น งานติดตั้ง ครับ ส่วนการเลือกตำแหน่งติดตั้งก็ แล้วแต่สะดวกนะครับ ก็ให้ดีก็ติดด้านกว้างของห้อง แล้วก็ส่งลมเย็นไปด้านยาวครับ ส่วนการโฟลมคอยเย็นก็ต้องเว้นระยะจากฝ้าไว้ อย่างน้อย 10 เซนนะครับสำหรับรุ่น 24,000 ครับ 10-15 เซนสำหรับรุ่น 12,000 ก็ 5 เซนก็ได้นะครับ การที่เราไม่เว้นระยะจากบนฝ้าลงมาถึงตัวคอยเย็น ให้มีระยะมากพอสมควร การโฟลมการดูดอากาศจะไม่ดีนะครับ เสียงลมจะดังฟุดฟุดฟุดจะดังไม่สม่ำเสมอนะครับ อันนี้คือการดูดลม การโฟลมของตัวคอยเย็นในบ้านไม่ดีนะครับ ก็ถ้าเกิดใช้ไปนานๆ แล้วก็มีการตันแผงฟิลเตอร์เป็นฝุ่นเราไม่ได้ล้างฟิลเตอร์เลย 1 เดือน 2 เดือนเราไม่ล้างฟิลเตอร์เลย ก็จะมีอาการแบบเดียวกันนะครับ คือลมดูดได้ไม่ดีเป็นช็อตลมนะครับ ลมเหมือนจะช็อต <laughs> ครับ มันก็จะดังฟึดฟึดฟึดเหมือนกัน ส่วนตำแหน่งคอยร้อน ถ้าให้เลือกดีๆ ก็ติดตั้งหลีกเลี่ยงที่โดนแสงแดดนะครับ ถ้าติดตั้งได้นะครับที่ไม่โดนแสงแดดก็จะเป็นข้อดี ครับ แล้วก็การระบายความร้อนให้มันออกครับ มีลมถ่ายเทสะดวก ครับ เพราะว่าตัวคอยร้อนก็ดีไซน์มา 35-40 องศานะครับ บางรุ่นที่สเปคสูงๆก็ดีไซน์มาถึง 50 องศาเลยนะครับ ก็ดียังไงเรื่องของคอยร้อนถ้าเกิดระบายอากาศได้ดี คือเครื่องปรับอากาศจะระบายความร้อน จากในห้องออกไปข้างนอกนะครับ แล้วก็ไปถ่ายเทความร้อนข้างนอกออกนะครับ ถ้าเกิดเครื่องปรับอากาศระบายความร้อนไม่ออก ห้องก็จะไม่เย็นแล้วก็ BTU ก็จะลดลงนะครับ <laughs> ร้อน <laughs> ตอนนี้ร้อน <laughs> ช่างบอยร้อน ไม่มีก็เดี๋ยวได้ติดแอร์ก็น่าจะได้เย็นๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาติดแอร์ตัว 24,000 แล้วก็ จะมาดูการทำงานแล้วก็ ทดสอบประสิทธิภาพของ 24,000 กับห้องขนาด 20 ตารางเมตรกันดูนะครับ ว่าจะเย็นฉ่ำแค่ไหน แต่ว่าที่เคยติดมาฉ่ำมากนะครับ ชอบมากของ Gree Fairy โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวทำงานก่อนครับ สวัสดีครับ ครับเราติดแอร์ตัวเล็กเสร็จแล้วนะครับ 12,000 BTU เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเนาะ เย็น เย็นมากเลย ก็อันนี้ลองมา1ชั่วโมงแล้วนะครับอุณหภูมิที่ได้ก็24องศานะครับความชื้นสัมผัส56นะครับเดี๋ยวช่างบอยจะเปิดหน้าต่างไม่ให้เสียงกล้องเนาะครับ เดี๋ยวเสียงมันจะก้อง ต่างแป๊บ ครับ อันนี้ก็เป็นแอร์ที่เราติดไป ครับก็อุณหภูมิกับความรู้สึกของคนจะไม่เหมือนกันนะครับบางคน เปิด24แล้วก็ยังไม่เย็นนะครับก็มันจะมีความชื้นกับอุณหภูมิเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับความชื้นสัมผัสที่ 50% ก็เป็นความชื้นที่เหมาะสมนะครับกับสภาพอากาศของเรานะครับกับอุณหภูมิก็จะควบคู่กันครับบางทีอากาศเย็นแล้วแต่ว่าความชื้น เยอะก็จะทำให้รู้สึกเหนียวตัวนะครับเหนียวตัวส่วนน้ำที่ condense ออกจากท่อน้ำทิ้งครับปริมาณมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความชื้นในอากาศนะครับก็คือปริมาณน้ำในอากาศนั่นเองครับอันนี้ก็จะทำให้ตอบคำถามเนาะสำหรับว่าทำไมน้ำบางทีไหลเยอะบางทีไหลน้อยก็ขึ้นอยู่กับความชื้นในอากาศก็ช่วงวันที่ผ่านมาก็เมื่อวานกับตอนกลางคืนมีฝนตกนะครับก็ความชื้นในอากาศก็จะเยอะครับวันนี้น้ำก็จะไหลเยอะเป็นพิเศษเลยส่วนช่วงหน้าหนาวอากาศจะแห้งครับหนาวแห้งก็การ condense น้ำก็จะน้อยนะครับก็อันนี้แอร์เย็นแล้วนะครับแต่ว่าปกติบางคนอาจจะไม่เย็นนะครับก็อยู่ที่ความรู้สึกด้วยถ้าเกิดเรารู้สึก เป็นกังวล รู้สึกใจร้อน รู้สึกไม่สบายใจ ครับถึงอยู่ห้องแอร์หนาวๆก็อาจจะร้อนได้นะครับส่วนใครสบายสบายใจก็เข้ามาถึงว่า 25-26 องศาก็จะเย็นอากาศเย็นสบายนะครับเหมือนเราเข้าวัด เราสบายใจมีความสบายใจเราเข้าวัดบางทีอากาศอาจจะร้อนก็ได้แต่ว่าเราสบายใจเราก็รู้สึกเย็นนะครับโอเคอันนี้เป็นแอร์ 12,000 ที่ติดเดี๋ยวเราจะลองตัว 24,000 นะครับว่าจะดึงอุณหภูมิลงได้เยอะขนาดไหนนะครับก็ความร้อนมีความร้อนจากบนฝ้าความร้อนจากผนังที่ส่องเข้ามาด้วยก็มีผลทำในการทำความเย็นด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอ แอร์ 24,000 ติดเสร็จแล้วก็จะมาทดสอบให้ดูอีกทีนึงครับโอเคครับ ครับเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ Air Gree Inverter Fairy 24,000 BTU นะครับ ก็ติดตั้งใส่ห้อง 20 ตารางเมตรนะครับ ก็ผ่านมา 15 นาทีครับ ความเย็นที่ได้ 24.5 องศา อุณหภูมิความชื้นสัมผัส 64 องศา แต่ว่าตอนนี้รู้สึกเย็นไม่เท่ากับห้องเล็กนะครับ เพราะว่าความชื้นยังสูงอยู่ครับ ก็ห้องเล็กได้ 24 25 แต่ว่าความชื้นได้ 50 ครับ 50 RS RH ครับความชื้นสัมผัสขนาดน้ำในอากาศนะครับ ก็ทำให้ห้องนี้ยังรู้สึกเย็นไม่ค่อยฉ่ำนะครับ ก็รออีกหน่อยนึง เดี๋ยวความชื้นสัมผัสลดอากาศก็จะรู้สึกเย็นยิ่งขึ้นนะครับ ก็โอเคครับ การติดตั้งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ช่างบอยจะเอาไว้ฝั่งนี้เนาะ ตอนแรกว่าจะไว้ฝั่งด้านนี้ แต่ว่า วัดขนาดท่อกับแฟร์แล้วตัวเวลาเราขันแฟร์มันจะอยู่ติดตรงฝ้าพอดีเลยนะครับ ก็จะทำงานยาก ก็เลยเลือกที่จะไว้ฝั่งนี้แล้วก็ขันแฟร์ด้านใต้แทนก็โอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่างบอย นิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ